ตั้งแต่เกิดมานี่ตั้งมาอยู่ภูดินเนี่ยน้ำจะนักเลยนี่มีปีเนี่ยน้อยที่สุดเลย
จะเอาน้ำจากไหนมาผลิตน้ำประปาเนี่ยค่ะคือปัญหาเป็นวิกฤตแล้วค่ะตอนนี้
แต่พอเรามารู้จริงๆเนี่ยก็คือมันแล้งไปแล้ว คือหลังจากนี้อาจจะไม่มีแหล่งน้ำอีกแล้วก็ได้
เมื่อปีหนึ่งแปดนะคะ ที่ ในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยมีดำริว่าจะสร้างเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชนเพื่อเก็บกักน้ำก็เลยต้องย้ายชาวบ้านที่ บ้านศพวะที่อยู่ในพื้นที่ที่จะสร้างเขื่อนเนี่ยขึ้นมาอยู่ที่ภูดินโดยอาศัยที่ ป่าสงวนแห่งชาติแม่แตงคือรัชกาลที่เก้าก็เลยพระราชทานพื้นที่ตรงนี้ให้เป็นที่อยู่ของชาวบ้านศพวะสี่สิบแปดครัวเรือนนะที่ขึ้นมาอยู่ก่อนนะคะพระองค์ท่านก็ยังมาติดตามเรื่องการสร้างบ้านให้ชาวบ้านด้วยนะคะเอาทหารลงมาช่วยสร้างบ้านก็พระองค์ท่านก็ยังมาปล่อยปล่อยปลาที่อ่างภูดินนะคะแล้วก็มาดู พื้นที่สร้างโรงเรียนรู้สึกจะพระราชทานชื่อให้บ้านภูดินว่าเอางี้นะชื่อบ้านภูดินก็แล้วกันนี่ก็คือความเป็นมาของบ้านภูดินก็คือสืบเนื่องจากการสร้างเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชนแล้วก็ต้องย้ายชาวบ้านศพวะ มาอยู่ที่นี่แล้วพระองค์ก็พระราชทานทุกอย่างให้ พระองค์ท่านก็มีดำริว่าให้จัดพื้นที่ที่เป็นที่ที่อยู่อาศัยส่วนหนึ่งแล้วก็จัดเป็นพื้นที่แปลงเกษตรเพื่อเป็นอาชีพส่วนหนึ่งแล้วก็ให้สร้างอ่างเก็บน้ำห้วยภูดินเนี่ยเป็นอ่างแรกเพื่อที่จะเก็บกักน้ำอุปโภคบริโภคและเพื่อการเกษตรนะคะก็เลยเป็นที่มาของอ่างเก็บน้ำห้วยภูดินเป็นห้วยแรกนะคะพอปีสองศูนย์ก็สร้างอ่างห้วยก้างออกมาอีกอันเพราะว่าอ่างภูดินเป็นห้วยเป็นอ่างขนาดเล็กค่ะเล็กเล็กเล็กที่สุดในชุมชนก็ว่าได้นะคะก็มาสร้างอ่างห้วยก้างปีถัดไปสองหนึ่งหรือนะคะสองหนึ่งอ่างห้วยกุ๊กก็ตามมาอีกก็เลยกลายเป็นอ่างที่เชื่อมกันระหว่างอ่างภูดินอ่างห้วยก้างอ่างห้วยกุ๊ก ปัญหาน้ำเกิดแน่นอนเพราะว่าอะไรชาวบ้านขึ้นไปเผาเผาทุกปี ตัดป่าขโมยป่าตัดป่าทุกปี อะไรที่อยู่ใน เขตอุทยานแห่งชาติที่เขาจะไปล่าสัตว์ได้เก็บหนอเก็บเห็ดได้ทีนี้เก็บหนอเก็บเห็ดนี่ก็เป็น รายได้หลักของชาวบ้าน เผาถ่านก็เป็นรายได้หลักของชาวบ้าน ทีนี้ป่ามันจะไม่หมดได้ไงใช่ไหมคะไม่มีปลูกมีแต่ตัดแล้วก็เผาอย่างเงี้ยไม่นิ่มก็มองแล้วว่า อย่างเงี้ยยังไงก็เกิดปัญหาภัยแล้งแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยเพราะว่าอาศัยน้ำธรรมชาติเนี่ยนะคะเดี๋ยวนี้ภูดินนี่อาศัยอาศัยน้ำอุปโภคบริโภคจากอ่างแม่หอพระคือน้ำดิบจากอ่างแม่หอพระ แล้วก็ถ่ายโอนจากถ่ายเขาเรียกว่าปล่อยปล่อยน้ำจากอ่างแม่หอพระเอามาลงอ่างห้วยก้าง และเดี๋ยวนี้สองปีผ่านมาเนี่ยอ่างแม่หอพระไม่มีน้ำเลยค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์น้ำขาดไปเลย นะฮะแม่นิ่มก็เขียนอ่าเป็นเลขาเป็นเลขาอ่างแม่หอพระให้อีกเพื่อที่จะทำโครงการให้ ก็ ก็ได้คันอ่างอีกห้าสิบล้านมั้งคะตรงนั้นก็ได้คันอ่างก็ได้แต่คันอ่างแต่น้ำมันไม่มาละ ทีนี้ที่ประสบปัญหาจริงๆนะบัดนี้แต่แม่นิ่มก็ไม่อยากจะโทษใครนะคะว่าน้ำทุกอ่างนี่มันหายไปหมดแล้วอ่างห้วยแม่ประจุมโครงการเนื่องมาจากพระราชดำริก็แห้งไปแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์อ่างแม่หอพระมันก็แห้งไปแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าเดี๋ยวนี้ที่มาเห็นน้ำเล็กๆน้อยๆที่มันอยู่ก้นๆอ่างเนี่ย แม่ก็ต่อต่อจากอุทยานค่ะขอขอเข้าไปต่อไปไปทำฝายชะลอน้ำแล้วเอาท่อหน้าหกสวมดึงลงมาที่อ่างก็พอมีบ้างแต่นาเขาจะไม่ได้ทำละปีนี้ไม่มีน้ำละ นี่คือปัญหาเรื่องน้ำ ทีนี้มันมีปัญหากระทบกับน้ำอุปโภคบริโภคของภูดินสิคะ ยังไม่รู้เลยเนี่ยต่อไปเนี้ยน้ำอ่างห้วยก้างจะเอาน้ำจากไหนมาผลิตน้ำประปาเนี่ยค่ะคือปัญหา อันนั้นนี่มันเป็นวิกฤตแล้วค่ะตอนเนี้ย
อ๋อเมื่อแต่ก่อนนี้มีนะก่อนนี่ก่อนตีเปินมาปีตีเปินมาสร้างคันอ่างนี่นะ น้ำความบรรจุมันจะมันมันจะมาขึ้นมาถึงขนาดเนี้ยตอนตีเปินมาสร้างคันอ่างนี่นะแล้วก็ตอนเนี้ยพอหน้ามันเหลือลุ่มบ่ไปเนี่ยน้อยก็ล็อกตรงนั้นนะหน้ามันหายไปแล้วเดียวเนี่ยปีนี้นี่ บ่พอแล้วครับ มันถึงบ่พอแน่ๆมีนานี่บ่เหลือแล้วครับมีนานี่ก็มาทายผมกำก็ได้ <laughs> น้ำมีนานี่จะบ่เหลือละตั้งแต่เกิดมานี่ตั้งมาอยู่ภูดินเนี่ยน้ำจะนักเลยนี่มีปีเนี่ยน้อยที่สุดเลย
จริงๆน้ำเนี่ยมีความสำคัญมากๆนะกับชีวิตคนเราโดยเฉพาะในพื้นที่ที่ทำการเกษตรค่ะไม่ว่าจะเป็นการอุปโภคบริโภคหรือว่า ในการใช้ต่างๆเนาะน้ำเป็นปัจจัยสำคัญเลยต่อให้มีเงินก็ แก้ไขปัญหาตรงนี้ได้ได้ยากอยู่แล้วก็คืออย่างทีมเราค่ะเข้ามาครั้งครั้งแรกเลยเข้ามาก่อนก็คือสอบถามหาข้อมูลที่แท้จริงจากคนภายในค่ะเพราะเราเป็นคนนอกเนาะเราไม่สามารถตัดสินเขาได้ตั้งแต่ครั้งแรกเราต้องลงพื้นที่หลายรอบมากพอเรามาลงพื้นที่เนี่ยเราก็ได้ทราบว่าทั้งการจัดการน้ำการกักเก็บน้ำหรือรวมไปทั้งการร่วมมือของประชาชนเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ต้องทำร่วมกันถึงจะมีผลในระยะยาวได้ค่ะขั้นตอนแรกที่เราเข้ามาเนี่ยทีมของเราเข้ามาในเรื่องของ การให้ความรู้เกี่ยวกับการกักเก็บน้ำค่ะก็คือต้องทำความสะอาดแท้งน้ำที่เป็นที่กักเก็บน้ำเพื่อที่จะใช้ในระยะยาวหรือว่าช่วงหน้าแล้งค่ะแต่พอเรามารู้จริงๆเนี่ยก็คือมันแล้งไปแล้วคือหลังจากนี้อาจจะไม่มีแหล่งน้ำอีกแล้วก็ได้คือมันเป็นปัญหาใหญ่จริงๆและเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถที่จะทำได้เพราะเราก็ยัง ไม่มีอำนาจในตรงนี้ก็เลยได้ประสานงานค่ะกับหน่วยงานรัฐค่ะก็เลยได้รับโอกาสในการให้ท่านได้เข้ามาดูปัญหาจริงๆแล้วก็รับทราบปัญหาแล้วก็มาช่วยแก้ไขกันต่อไปอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีที่เราสามารถมาช่วยพื้นที่ตรงนี้ได้ให้เขาได้ ได้ยื่นปัญหาถึงมือของ หน่วยรัฐโดยตรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเราก็เป็นเหมือนส่วนหนึ่งในการที่จะบอกต่อปัญหาจริงๆแล้วก็ให้พื้นที่ได้รับ การแก้ไขปัญหาจริงๆได้ ทั้งนี้ทีมของเราเนี่ยก็มีนักวิชาการค่ะ จากทีมเชียงใหม่มหานครเนี่ยคอยช่วยเหลืออยู่ แล้วก็ในพื้นที่นี้เองก็มีนักวิชาการคอยช่วยเหลือเช่นกัน ซึ่งมันก็เลยทำให้เรามองว่ามันน่าจะแก้ไขปัญหาได้ในระยะยาวจริงๆในอนาคตค่ะ ก็หวังว่า พื้นที่ตรงนี้ถ้าเรากลับมาอีกครั้งหนึ่งเราจะเห็นน้ำมากกว่านี้ เราจะเห็น ความอุดมสมบูรณ์ที่มากกว่านี้ แล้วก็เป็นที่ที่ ทุกคนจะได้รู้ว่า ความสำคัญของการมีแหล่งน้ำป่านั้นเป็นยังไง ก็ยังไงก็ขอฝากด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ยังไงฝากช่องทางการติดตามด้วยนะคะ เราจะไปรับฟังปัญหาจากทุกท่านทุกที่โดยเฉพาะในพื้นที่เชียงใหม่นะคะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ ช่องทางนี้นี้ นี้โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ